กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์แยมขนุน สมาชิก นางสาวสุทธิวรรณ ยี่เพติ๊บ นางสาวอัศมร ลาภรัศมี อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ภัทรพร ภัควีรชาติ ความเป็นมาและความสำคัญ แยม เป็นผลิตภัณฑ์ผลไม้ที่ถนอมรักษาด้วยน้ำตาลความเข้มข้นสูง ผสมน้ำผลไม้หรือน้ำผลไม้เข้มข้น เพื่อทำให้มีความข้นเหนียวพอเหมาะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีสภาพเจลและความข้นหนืดที่เหมาะสม ผลิตภัณฑ์แยมจัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมในการรับประทานกับขนมปัง เพื่อให้ขนมปังมีรสชาติอร่อยมากขึ้น หรือสอดไส้แต่งหน้าขนม จึงมีการใช้แยมในอุตสาหกรรมอาหารเพื่อที่จะปรุงรส ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์แยมหลากหลาย ขนุน ชื่อภาษาอังกฤษคือ แจ็คฟรุต เป็นผลไม้ที่ออกผลตลอดปี จึงมีขนุนสุกให้กินตลอดปีในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม เป็นฤดูกาลที่ขนุนสุกมากที่สุด เมื่อถึงฤดูกาลที่มีมากจนทำให้รับประทานไม่ทัน จึงมีการนำขนุนมาแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหาร เช่น แยมขนุน ขนุนทอดกรอบ หรือขนุนอบกรอบ เป็นต้น สำหรับการรับประทานขนุนผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมทานแต่เนื้อ ดังนั้นผู้วิจัยจึงสนใจนำขนุนมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แยมขนุน เพื่อศึกษาหาสูตรมาตรฐาน และให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ด้านลักษณะประสาทสัมผัส วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบการผลิตแยมขนุนจากขนุนสดและขนุนตากแห้ง 2. เพื่อศึกษาการยอมรับทางด้านประสาทสัมผัสและคำนวณคุณค่าทางโภชนาการ 3. เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทราบสูตรพื้นฐานของการผลิตแยมขนุน 2. ทราบลักษณะทางประสาทสัมผัส ด้านลักษณะที่ปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม 3. ทราบการยอมรับของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์แยมขนุน 4. ทราบความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุน วิธีการดำเนินการทดลอง 1. ศึกษาการผลิตแยมขนุนจากขนุนสดและขนุนตากแห้ง โดยเลือกสูตรแยมจากแยมมะละกอ มีสูตรดังนี้ เนื้อมะละกอสุก 400 กรัม น้ำ 200 กรัม น้ำตาลทรายขาว 800 กรัม ผงเพคติน 8.4 กรัม น้ำมะนาว 1/2 ถ้วย เกลือ 2.1 กรัม จากนั้นนำขนุนสดและขนุนตากแห้งมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์แยมขนุน แล้วนำมาประเมินคุณภาพทางประสาทสัมผัส ด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม ผู้ทดสอบชิมทั่วไปจำนวน 50 คน แบบให้คะแนนความชอบ 9 ระดับ 2. ศึกษาอัตราส่วนของขนุนที่เหมาะสมในการผลิตแยม ของขนุน 3 ระดับ คือ 300 กรัม 400 กรัม และ 500 กรัม ต่อสูตรในข้อ 1 นำมาทดสอบประสาทสัมผัสเพื่อเปรียบเทียบด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม 3. ศึกษาการยอมรับด้านโภชนาการและความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุน การประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุนโดยใช้ทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาด ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ ราคา สถานที่ และการส่งเสริมการขาย การศึกษาปริมาณขนุนในแยมขนุน นำสูตรแยมขนุนที่ได้รับคะแนนความพึงพอใจสูงที่สุด มาศึกษาปริมาณที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มปริมาณขนุนในผลิตภัณฑ์แยมขนุน โดยแปรปริมาณขนุนเป็น 3 ระดับ คือ 300 กรัม 400 กรัม และ 500 กรัม ศึกษาคุณค่าทางโภชนาการ ในผลิตภัณฑ์แยมขนุน โดยใช้ตารางแสดงคุณค่าทางโภชนาการ 100 กรัม ศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุน ศึกษาความเป็นไปได้ โดยใช้ทฤษฎีส่วนผสมทางการตลาด ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ ราคา สถานที่ และการส่งเสริมการขาย ในการสร้างแบบสอบถามความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุน โดยผู้บริโภคทั่วไปจำนวน 100 คน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ค่าเฉลี่ย ส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน และค่าร้อยละ ผลการศึกษาสูตรมาตรฐานที่เหมาะสมของแยมขนุน ตารางที่ 4.1 คะแนนความชอบคุณลักษณะด้านต่างๆของแยมขนุนจำนวน 2 สูตร แยมขนุนสด และแยมขนุนตากแห้ง ผลการศึกษาอัตราส่วนของขนุนที่เหมาะสมในการทำแยม ตารางที่ 4.2 คะแนนความชอบทางประสาทสัมผัสทางด้านต่างๆของสูตรมาตรฐานแยมขนุนจำนวน 3 สูตร การศึกษาคุณค่าทางโภชนาการของผลิตภัณฑ์แยมขนุน ผลวิเคราะห์การแสดงคุณค่าทางโภชนาการของผลิตภัณฑ์แยมขนุนโดยใช้ตาราง100กรัม การศึกษาคุณค่าทางโภชนาการของแยมขนุน พบว่า พลังงานและสารอาหารคือ พลังงานทั้งหมด 513 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 127.94 กรัม โปรตีน 2.58 กรัม ไขมัน 0.62 กรัม แคลเซียม 74 มิลลิกรัม ใยอาหาร 2.2 มิลลิกรัม เหล็ก 2.87 มิลลิกรัม วิตามินเอ 2 มิลลิกรัม วิตามินบี1 0.07 มิลลิกรัม และวิตามินบี2 0.09 มิลลิกรัม สรุปผลการทดลอง การคัดเลือกสูตรในการผลิตแยมขนุน พบว่า สูตรขนุนสดเป็นสูตรที่มีคะแนนด้านความชอบมากที่สุด เมื่อได้สูตรที่ได้ความพึงพอใจมากที่สุด แล้วนำมาปรับปริมาณขนุน3ระดับ คือ 300 400 และ 500 กรัม ตามลำดับ จากการทดลองพบว่าสูตรที่ได้รับคะแนนความชอบในแต่ละด้านมากที่สุดคือ ขนุนที่ระดับ 500 กรัม ส่วนด้านคุณค่าทางโภชนาการพบว่า คุณค่าทางโภชนาการของแยมขนุนให้พลังงานและสารอาหารมากเพิ่มขึ้น ความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์แยมขนุนของผู้บริโภค เห็นว่าผลิตภัณฑ์มีราคาถ้วยละ 45 บาท ต่อถ้วยผู้บริโภคให้ความสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์คิดเป็นร้อยละ 93 โดยปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คือ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่คิดเป็นร้อยละ 34 จัดจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อ เปิดบริการ 24 ชั่วโมง คิดเป็นร้อยละ 36 ควรมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย โดยจัดให้ชิมก่อนซื้อ คิดเป็นร้อยละ 66 และมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์คิดเป็นร้อยละ 84 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ